สวัสดีครับนักเรียนสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับเราก็จะมาขึ้นกันในบทที่ 8สำหรับบทที่ 8 นี้เราจะเรียนเรื่องมุมนะครับถ้าเรียนจบบทนี้แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถบอกชื่อมุมส่วนประกอบของมุมแล้วก็สัญลักษณ์แทนมุมต่างๆได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนักเรียนยังสามารถวัดขนาดของมุมต่างๆได้โดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ แล้วก็สามารถแยกแยะว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยมันคือมุมชนิดใดนะครับแล้วก็สามารถสร้างมุมต่างๆได้ด้วยตัวของนักเรียนเอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นคลิป แรกของบทที่ 8 ก็จะ มาเตรียมความพร้อมกัน ในหนังสือเรียนนะครับนักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า102นะครับเรื่องเตรียมความพร้อม ใน หนังสือเขาบอกว่า ให้ลากเส้นต่อจากจุด A ถึงจุด J ตามลำดับโดยใช้ดินสอแล้วไม้บรรทัดระบายสีให้สวยงามนะครับเขาก็จะมีจุดมาให้ทางด้าน ฝั่งขวามือเป็นรูปอะไรยังไม่รู้นะครับแต่คร่าวๆเนี่ยมองดูแล้ว ดูออกไหมว่าถ้าเราลากเส้นเสร็จมันจะเป็นรูปอะไร รูปอะไรครับ รูปจรวดครูว่าไม่น่าใช่จรวดจรวดไม่มีใบพัด เครื่องบินเก่งมากครับเด็กชายราฟาเอล ตอบเสียงดังฟังชัด เดี๋ยวลองลากดูลากเล่นๆนะครับสำหรับนักเรียนทางบ้านก็ ถ้ามี สมุดก็เตรียมนะครับมีหนังสือก็เอาขึ้นมาเลยนะครับครูก็จะลากไป A B C D E E F G G แล้วอะไรครับ H I J หมดยัง หมดแล้วเป็นรูปเครื่องบินนะครับโอเค นี่คือจุด จุดเนี่ย เป็นต้นกำเนิดของมุม ถ้าไม่มีจุดไม่มีมุม ถ้ามีมุม ก็ต้องมีจุดนะครับ จุด ไว้แสดงตำแหน่งของ สิ่งต่างๆที่เรากำหนดขึ้น นะครับต่อมาคำถามคณิตคิดท้าทายเขาบอกว่าดาวฤกษ์แต่ละดวงบนท้องฟ้ามีขนาดใหญ่ไม่เท่ากัน และอยู่ห่างจากโลกของเรามากด้วยระยะทางที่แตกต่างกัน มนุษย์จึงมองเห็นดาวฤกษ์เป็นเพียงจุดที่มีแสงซึ่งแต่ละดวงมีความสว่างแตกต่างกันและจินตนาการโดยการลากเส้นเชื่อมต่อจุดที่มีแสงเหล่านั้นให้เป็นกลุ่มดาว ที่มีรูปร่างคล้ายสิ่งต่างๆเช่นกลุ่มดาวในพานกลุ่มดาวคนถือธนูและกลุ่มดาว จระเข้ นี่ก็เป็นรูปกลุ่มดาวในพานกลุ่มดาวคนถือธนู และกลุ่มดาวจระเข้นะครับในหน้า102คราวนี้ เขาให้ กำหนดจุดต่างๆแทนกลุ่มดาวฤกษ์และเชื่อมต่อจุดด้วยเส้นให้เป็นรูปร่างตามจินตนาการพร้อมตั้งชื่อกลุ่มดาว เอาอะไรดี อะไรดี ลาฟาเอลกลุ่มดาวลาฟาเอล ลาฟาเอลบอกว่าอยากได้กลุ่มดาวลาฟาเอลเอ้าจัดให้กลุ่มดาวลาฟาเอล มีกี่จุด มี6จุดเอาจุดไหน จุดไหนเอาให้มาจุดที่กระดาน มาว่องไวมาจุดที่กระดาน กลุ่มดาวลาฟาเอลกระดานนี้ครับกระดานนี้กระดานที่แท็บเล็ตครูเลยครับเพราะว่าตอนนี้ครูอัดคลิปอยู่ กลุ่มดาวลาฟาเอลมี4จุดใช่ไหม
ใช่ครับ
จุดเลยครับ
เอา
ลาฟาเอลจุดไว้เดี๋ยวครูจะลากเส้นช่วย
เอ๊ะ
จุดเลย เอาปากกาจิ้มเลย1 1นะครับ
แล้วก็เอาตรง มันไม่ติดอ่ะโอ้
จิ้มแรงๆจิ้มแรงๆ2ครับ3จุดสุดท้ายครับ4ไหนๆก็ไหนๆออกมาแล้ว ลากเส้นให้หน่อยนี่ไม้บรรทัด ลากเส้นจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ให้ครบทั้ง4จุด
โอเค
ให้เป็นรูปร่างรูปร่างอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ราฟาเอลจะ
เนี่ย
จินตนาการจะลากจากจุดไหนไปจุดไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ในระหว่างจุดจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งให้วาดแค่เส้นเดียวเท่านั้นเอา20เส้นไม่เอานะมันจะมองไม่รู้เรื่อง
นี่นะคุณ
ได้ครับแล้วแต่หนูเลย
โอเค ไว้เถอะ
ทาบแล้วลากลงไปเลยเหมือนเราลากในสมุดธรรมดานะครับตอนนี้น้องลาฟาเอลนักเรียนชั้นป
มันไม่ติดอะ
.4 กำลัง วาดเส้นเขาวาดตรงมาก
คุยอะ
นี่ขนาดเขาใช้ไม้บรรทัดเขายังวาดตรงขนาดนี้ เอาไม่เป็นไรวาดไป แล้วเธอจะใช้ไม้บรรทัดทำไม ต้องวาดจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ วาดกดลงไปกดลงไปนั่นแหละ โอเคดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นไม่ต้องกลัวมือไปโดนครับเอามือวางไว้ได้เลยที่แท็บเล็ตเพราะว่าเรามีปากกาอยู่ ลากไปแต่อย่ากดค้างนานลากปื๊ดลงไปเลย นั่นแหละ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันวาดยากนิดนึงคนไม่เคยวาดมันก็จะวาดยากนิดนึงนะครับ จุดเลยจุดแล้วลากนั่นแหละ
นี่คือกลุ่มดาวลาฟิล
เป็นรูปอะไร
มันคือรูป มันคือรูปผีกล้วย
ผีกล้วย เป็นยังไงผีกล้วยรู้จักแต่ปลีกล้วย กับใบกล้วย
มันคือผีกล้วยมันคือใบกล้วยที่มีผีสิงอยู่
ขนาดนั้นเลยเป็นดาวที่น่ากลัวมากเอ้าเก่งมากอะตบมือให้ราฟาเอลหน่อยครับ จินตนาการล้ำเลิศมาก แต่ครูว่ามันไม่คล้ายใบกล้วยครูว่ามันคล้ายกับจรวด
ใบเรือ
มันคล้ายกับเครื่องบินกระดาษ กลุ่มดาวราฟาเอลแล้วนักเรียนนะครับ นักเรียนที่อยู่ทางบ้าน ถ้าวาด จุดและลากเส้นแล้วเนี่ยสามารถเอา ผลงานมาอวดลงได้ที่ช่องในคอมเมนต์นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็เรียนรู้เบื้องต้นคร่าวๆเกี่ยวกับจุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 8.1 ในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ 8.1 นะครับ เขาให้วาดรูป ให้ลากเส้นจากจุดนะครับที่กำหนดตามลำดับ ก็จะมีจุด1จุด2จุด3ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับมี2รูป น่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง แล้วก็อันที่2นะครับเขาให้ลากเส้นต่อจุดให้เป็นรูปต่างๆตามจินตนาการอันนี้จะลากกี่จุดกี่เส้นก็ได้ให้เป็นรูปนะครับให้ต่อกันด้วย นะครับเป็นตามจินตนาการเลยแล้วบอกด้วยว่ารูปที่เราวาดรูปอะไรอาจจะเป็นรูปผีกล้วยเหมือนกลุ่มดาวราฟาเอลก็ได้นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ